สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับในเดือนนี้ดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะครับมาดูกันนะครับว่าสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนจะไปกันฝากกดติดตามด้วยนะครับและถ้าใครนะครับอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์ก็เปิดสอนออนไลน์ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับหรือถ้าใครต้องการจะได้ใบดวงนางฟ้าก็ช่องทางเดียวกันเลยครับที่ LINE นะครับแอดมินยักษ์นะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับในเดือนนี้ช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 เมษายนดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังและตัวดาวพุธเองอยู่กับดาวราหูดาวเกตและดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นการติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีเมถุนนั้นก็จะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องการงานการวางแผนการติดต่อและได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ข้อเสียคือดาวพุธที่โคจรถอยหลังทำให้สมาธิท่านไม่ดีการตัดสินใจไม่ค่อยดีแต่ยังมีมุมดีอยู่นิดนึงคือในช่วงที่ดาวพุธนั้นนะครับโคจรได้ราชาฤกษ์นั้นจะเป็นวันที่ 5 เมษาไปแล้วแต่ถ้าจะเอาให้ได้ราชาฤกษ์ด้วยและนะครับให้ได้ดาวกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอจนถึงวันที่ 16 เมษาครับในช่วงวันที่ 2 เมษาดาวศุกร์ครับย้ายมากระทบนะครับดาวศุกร์นั้นเป็นดาวการเริ่มต้นใหม่และเป็นดาววินาศเป็นไปได้สูงที่คนลัคนาราศีเมถุนจะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศหรือมีเกณฑ์เริ่มต้นงานใหม่หรือได้งานอะไรใหม่ซึ่งดาวศุกร์นั้นอยู่ตรงนี้นั้นได้ตำแหน่งอุดอุดแปลว่าเยอะมากมายนะครับแสดงว่าจะมีการเริ่มต้นที่อะไรใหญ่ๆโตๆหรือมีรายได้เข้ามาในช่วงนี้ดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเนื้อหอมครับไม่ว่าจะทำอะไรอย่างไรก็จะมีคนรักคนเมตตารวมไปถึงมีรายได้เสริมเข้ามาค่อนข้างดีในช่วงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นครับ ในวันที่ 13 เมษายนดาวอาทิตย์ย้ายไปเจอกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ครับทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีวันที่ 16 เมษายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติด้านจิตใจดีขึ้นด้านการงานดีขึ้นคำพูดคำจาการต่อรองอะไรต่างๆเริ่มนะครับดีขึ้นทุกอย่างแฮปปี้แล้วก็เริ่มมีความสุขครับหลังจากนั้นวันที่ 27 นะครับ ขอโทษวันที่ 23 ก่อนวันที่ 23 เมษาครับดาวอังคารครับย้ายเข้าไปทับตัวดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริและดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จแสดงว่าในช่วงนี้จะมีการติดต่ออะไรต่างๆนะครับนำมาซึ่งความสำเร็จมองเป็นว่าอุปสรรคมีแต่สามารถผ่านไปได้เพราะอังคารกับพฤหัสนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนครับและหลังจากนั้นวันที่ 27 เมษายนนะครับดาวประจำตัวก็จะเสวยนะครับสมโนฤกษ์พอเสวยสมโนฤกษ์แล้วนะครับด้านการต่อรองการพูดคุยจะไม่ดีเหมือนช่วงที่ดาวพุธนั้นเสวยราชาฤกษ์นะและดาวศุกร์ที่ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพลาภะทำให้ลาภผลเงินทองยังดีเหมือนเดิมครับศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำให้เสียหายและบางทีอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงเสียด้วยซ้ำนะครับดูแล้วในช่วงเดือนนี้นะครับมีดาวพุธที่ถอยหลังบ้างแต่ไม่ได้ให้โทษอะไรหนักหนาครับเพราะว่าดาวพุธที่ถอยหลังกลับมานั้นนะครับเสวยราชาฤกษ์ในวันที่ 5 เมษายนแต่ถ้าใช้ดีที่สุดก็คือเป็นช่วงวันที่นะครับ 16 เมษาเป็นต้นไปแต่ไม่เกินวันที่ 27 และตัวดาวพุธเองจะมีการย้ายราศีนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพแห่งความสำเร็จในช่วงวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับและในช่วงสิ้นเดือนครับวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศดาวพฤหัสถือเป็นดาวใหญ่เป็นดาวตรีเทพนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำให้ไปทำบุญหน่อยแต่ใครไม่รู้ว่าจะไปทำบุญอะไรนะครับอาจารย์ก็แนะนำครับมีนะครับตอนนี้ทางวัดท้ายย่านจังหวัดอ่างทองครับมีการปูลานวัดนะครับสามารถโอนเข้าไปได้โดยตรงนะครับหรือจะสร้างเจดีย์นะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ได้ส่วนเลขบัญชีนะครับดูทางข้อความด้านบนหัวของคลิปอาจารย์ได้เลยนะครับก็ฝากบอกบุญไว้นิดหนึ่งครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับด้านการเงินการทองกันบ้างนะครับดูแล้วในช่วงนี้จะมีแต่เรื่องการงานก็เป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนด้วยความที่ดาวการเงินนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็เป็นดาวรายได้เสริมนะครับดาวศุกร์นั้นจะเสวยราชาฤกษ์ในช่วงวันที่ 5 เมษาจนถึงวันที่ 16 เมษาเพราะนั้นถ้าใครจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเป็นเมกะโปรเจกต์หรือจะทำอะไรลักษณะนั้นอาจารย์แนะนำเป็นช่วงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 16 ดีที่สุดส่วนใครที่ไม่ได้มีรายได้เสริมต้องการเพียงเงินเดือน salary รายได้อย่างเดียวก็ให้ดูดาวจันทร์ช่วงไหนอาจารย์บอกดาวจันทร์ดีช่วงนั้นแนะนำให้เราไปต่อรองเริ่มงานย้ายงานหรือคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนส่วนช่วงไหนอาจารย์บอกไม่ดีก็อย่า นะครับไปต่อรองหรือคุยเรื่องงานในช่วงดังกล่าวครับทีนี้เรามาดูดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวรายได้หลักกันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2เวลาเที่ยงคืนดาวจันทร์นะครับอยู่ในภพคนรักนะครับเสวยฤกษ์ดีช่วงนี้สามารถเริ่มงานต่อรองเงินเดือนคุยงานได้แล้วก็มีเกณฑ์ได้ของจากคนที่เรารักเราชอบครับหลังจากนั้นนะครับวันที่2เวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่5เวลาตี 4ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดีครับดาวการเงินโคจรตกภพมรณะและโดนดาวจันทร์กับดาวราหูนั้นโยกกันถือว่าเป็นจุดพินทุบาทเพราะฉะนั้นช่วงนี้เอาเงินออกไปแต่พอดีอย่าใช้จ่ายอย่าซื้อของมีราคาอย่าลงทุนหรืออย่าให้ใครยืมเงินในช่วงดังกล่าวครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่5จนถึงวันที่7เวลา6โมงเช้าครับดาวจันทร์เจอกับดาวอังคารและดาวเสาร์เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับและสามารถที่จะซื้อของเก่าของสะสมเก็บไว้มีราคาในภายภาคหน้าได้ครับ หลังจากนั้นวันที่นะครับ7จนถึงวันที่9เวลา9โมงเช้านะครับดาวจันทร์ได้เกณฑ์กับลัคนาและนะครับส่งทับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่เหมาะสำหรับการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือรายได้ครับหลังจากนั้นวันที่9จนถึงวันที่11เวลาเที่ยงครับช่วงนี้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากนะครับดาวพฤหัสเจอกับดาวจันทร์เป็นคู่ของฟรีจะเป็นช่วงที่หาเงินได้ดีมากๆเลยอีกช่วงหนึ่งแต่ช่วงนี้ต้องระวังโดนยืมเงินสักนิดหนึ่งครับ หลังจากนั้นวันที่11จนถึงวันที่13เวลา 16.00 น.เป็นช่วงที่ไม่ดีครับดาวจันทร์แม้จะได้ตำแหน่งอุดแต่ดาวจันทร์กับดาวราหูนั้นโคจรโยกกันถือว่าอย่าลงทุนอย่าใช้เงินเยอะในช่วงดังกล่าวครับ หลังจากนั้นวันที่13จนถึงวันที่15เวลา 23.00 น.ดาวการเงินโคจรทับตัวเป็นช่วงที่หาเงินได้อีกรอบหนึ่งครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับหลังจากนั้นวันที่15จนถึงวันที่18เวลา8โมงเช้าครับดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันครับจะมีรายได้ดีมีรายได้ประจำเพราะฉะนั้นถ้าจะสมัครงานคุยงานช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเหมือนกันครับ หลังจากนั้นวันที่18จนถึงวันที่20เวลา 19.00 น.ดาวจันทร์กับดาวเสาร์เล็งกันเป็นช่วงที่ไม่ดีอย่าต่อรองเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงดังกล่าวครับ วันที่20จนถึงวันที่23เวลา7โมงเช้าครับช่วงนี้ดาวจันทร์ได้ราชาโชคยิ้มไว้พูดจาไพเราะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งครับ หลังจากนั้นวันที่ 23 จนถึงวันที่ 25 เวลา 17.00 น.ช่วงนี้ดาวจันทร์อยู่ในเรือนศุกร์ครับและศุกร์ก็เสวยฤกษ์ดีช่วงนี้นะครับเหมาะสำหรับนะครับการหารายได้เสริมหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆถือว่าช่วงนี้ไม่ได้ขี้เหร่ครับและทำช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือด้วยเพราะนะครับช่วงนี้ได้จันทร์คารุสุริยาครับ หลังจากนั้นวันที่ 25 จนถึงวันที่ 28 เวลาตี 2ครับดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องการหาเงินครับและนะครับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพวินาศเล็งต้องระวังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตกหล่นเสียหายหรือโดนน้ำแล้วเกิดไฟช็อตครับ หลังจากนั้นวันที่ 28 จนถึงวันที่ 30 เวลา 8 โมงเช้าครับดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพฤหัสครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ลาภจากนะครับคู่ครองคนรักหรือคนที่มาชอบเราแล้วก็เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากอีกรอบหนึ่งครับหลังจากนั้นดาวจันทร์นะครับดาวพฤหัสย้ายราศีเป็นช่วงที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองครับอย่าลงทุนรวมไปถึงอย่าซื้อหวยในช่วงดังกล่าวด้วยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับในเดือนนี้นะครับมีช่วงนะครับ ที่ดาวจันทร์ตกภพมรณะเพียง2ช่วงครับช่วงที่1คือวันที่2เวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่6เวลาตี 4ครับและอีกช่วงหนึ่งคือวันที่30เลยเวลา8โมงเช้าไปแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็ทรัพย์สินของมีค่าครับส่วนดาวมรณะเองเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นได้วรโคตมะนวานะครับแต่มันติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้อากาศนะครับดาวเสาร์นั้นทับกับดาวศุกร์และดาวอังคารเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2ไม่เดินทางไกลและระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับหลังจากวันที่2ไปอังคารกับเสาร์มาอยู่ด้วยกันซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูทางโบราณเขาไม่ให้เดินทางไกลหรือไปต่างประเทศในช่วงดังกล่าวแต่ว่ามันก็ยังมีมุมดีอยู่นิดนึงคือตัวดาวเสาร์เองมันได้วรโคตมะนวางเพราะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนเดิมเพราะดาวพุธนั้นนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังจะเป็นดาวพันธุพันธุแปลว่ารถยนต์เพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องทางน้ำนะครับแล้วก็ถ้ามีบ้านอยู่เดินทางไกลล็อกบ้านให้ดีระวังเกี่ยวกับเรื่องลมพายุสักนิดหนึ่งครับและตัวดาวเสาร์ที่ได้วรโคตมนวางนั้นจะอยู่แบบนี้จนถึงวันที่ 23 มีนาคมเพราะฉะนั้นหลังจาก 23 มีนาไปดาวอังคารย้ายราศี นะครับดาวพุธก็กลับมาเดินดีตั้งแต่วันที่ 16 เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าจะมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแก้ไขหรือนะครับบางทีอาจจะเจอเนื้องอกเช่นก้อนไขมันก้อนซีสต์อาจจะมีการผ่าตัดบ้างแต่ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงมากนะครับแต่ว่าพอหลังจากวันที่ 23 เมษาไปแล้วนะครับดาวเสาร์ไม่ได้วรโคตมะนวางและทีนี้ดาวเสาร์นั้นโคจรติดพิษครุฑอย่างเต็ม steam เพราะฉะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุจากด้านลมคือตกบันไดตกจากที่สูงตกต้นไม้เพราะนั้นกิจกรรมอะไรที่มีการปีนป่ายหรืออยู่ในที่สูงหรือจะมีการตกหล่นลงมาต้องระวังรวมไปถึงระวังเกี่ยวกับเรื่องลมยางรถยนต์ด้วยนะครับดูตามนี้แล้วอย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับส่วนดาวพฤหัสเองจะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภจะเป็นเจ้าเรือนภพวินาศและทับกับดาวมฤตยูอีกส่วนหนึ่งท่านอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนรักสักนิดหนึ่งนะครับส่วนอวัยวะแน่นอนครับให้ระวังศีรษะขาเข่านะครับและเส้นเอ็นเป็นหลักครับนอกนั้นอาจารย์มองว่าไม่น่ามีปัญหาในช่วงดาวพฤหัสย้ายอาจจะทำบุญปล่อยชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันด้านบุญนะครับให้กับตัวของเราครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการงานกันบ้างนะครับเรื่องการงานนั้นอย่างที่บอกว่าการจะทำงานเราก็จะดูเงินเดือนเป็นหลักถูกไหมครับเราก็ดูดาวจันทร์ครับส่วนถ้าใครนะครับเป็นอาชีพเซลล์คือมีเงินเดือนนิดหน่อยแต่รายได้ยึดจากรายได้เสริมนะครับให้ไปดูดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นจะเสวยฤกษ์ดีมากๆเลยในช่วงวันที่ 5 มกราคมจนถึงวันที่ 16 มกราคมดาวศุกร์จะเสวยราชาฤกษ์อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับถือเป็นอะไรที่นะครับดีมากๆเลยแล้วก็อาจารย์มองว่านะครับในช่วงเดือนเมษาเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนนะครับประมาณ 30% จะมีการทำอะไรใหม่ๆมีรายได้เสริมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับประกอบกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพลาภะเป็นดาวการงานได้ประทุมเกณฑ์เพราะนั้นถ้าท่านไม่เลือกงานจนเกินไปอาจารย์การันตีว่าอย่างไรเสียก็จะมีเรื่องงานเข้ามานะครับแล้วก็ดูแล้วด้านการงานจะเป็นงานที่มีคนช่วยเหลือมีคนฝากฝังให้นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองเสวยมหัทโนฤกษ์เพราะฉะนั้นเป็นงานที่คุ้มค่าเหนื่อยคือถ้าท่านทำงานหนักท่านก็จะได้เงินเยอะตามที่ต้องการไม่ใช่เป็นการโดนเอาเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสที่อยู่ตรงนี้ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างแน่นอนไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดไปและดาวราหู ก็โคจรอยู่ในภพการงานด้วยเพราะนั้นมันจะเป็นงานที่ต้องเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นงานมีอนาคตเป็นงานมีตำแหน่งนะครับและในช่วงนี้ดาวพุธโคจรถอยหลังถ้าไม่อยากทำงานที่ต้องย้ายที่อยู่บ่อยก็นะครับพยายามคุยงานหลังจากวันที่16แต่ว่าดาวพุธเองมันเสวยนะครับราชาฤกษ์ตั้งแต่วันที่5เมษายนเพราะนั้นถ้าท่านไม่หมายเรื่องการต้องย้ายที่อยู่หรือต้องเดินทางไปไซต์งานนะครับก็สามารถทำได้ตั้งแต่วันที่5เมษายนเลยครับก็คือกลายเป็นว่าวันที่5เมษายนนั้นทั้งพุธและศุกร์นั้น เสวยราชาฤกษ์ก็จะเป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทดีเป็นบริษัทพรีเมียมนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการตัดสินใจเป็นงาน service เป็นงานบริการเป็นงานตัวแทนเป็นงานนายหน้านะครับและนะครับถ้ายังไม่ได้ในช่วงนั้นอีกหลังจากวันที่13เมษายนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสนั้นจะอยู่ด้วยกันจนถึงวันที่27เมษายนเพราะนั้นช่วงนี้นะครับอาจจะมีการแนะนำฝากฝังท่านไปทำงานหรือไปช่วยงานในที่ดีๆเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงนี้ถ้าท่านไม่เลือกงานจนเกินไปหรือเรื่องมากจนเกินไปอาจารย์ว่าได้งานอย่างแน่นอนและเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ perfect นะครับเท่ากับว่าถ้าท่านสามารถย้ายงานใหม่เริ่มงานใหม่ได้ส่วนการรับลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดก็คือเป็นช่วงที่วันที่5เมษายนจนถึงวันที่16เมษายนส่วนการจะนะครับก่อร่างสร้างอะไรพยายามทำก่อน วันที่23เมษายนให้ดาวเสาร์นั้นได้วรโคตมะนวางนะครับแล้วก็ในช่วงที่สามารถทำงานได้ยาวๆทำงานแล้วอยู่กันจนเกษียณก็จะเป็นช่วงหลังจากวันที่23ไปนะครับอังคารกับพฤหัสนั้นโคจรเป็นเกษตรส่วนใครที่รอไปทำงานต่างประเทศอยู่น่าจะมีเข้ามาหลังจากวันที่ นะครับ30เมษาเป็นต้นไปดาวพฤหัสนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศเท่ากับว่าในช่วงเดือนพฤษภาท่านจะมีเกณฑ์ย้ายงานลาออกจากงานเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานดูแล้วนะครับเดือนนี้จะย้ายงานเปลี่ยนงานได้ถ้าท่านดูคลิปนี้ล่วงหน้านะครับเหมือนที่อาจารย์ทำล่วงหน้าท่านก็สามารถวางแผนที่จะเริ่มงานในช่วงเดือนเมษาได้ก็คล้ายๆว่าจะทำอะไรก็หลังสงกรานต์ไปก่อนให้พุธมันกลับมาเดินดีหรือนะครับจะทำตั้งแต่ดาวพุธถอยหลังก็ไม่ได้เสียไม่ได้ขี้เหร่แต่ขอให้เลยวันที่5ให้ดาวพุธและดาวศุกร์นั้นได้ราชาฤกษ์เสียก่อนครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับด้านความรักนะครับดาวความรักนั้นสำหรับคนที่โสดอยู่ตอนนี้ดาวพฤหัสได้ประทุมเกณฑ์ได้ราชาโชคและอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านจะได้คนที่1ครับ ถ้าใครโสดอยู่นะครับถ้าไม่แบบเรื่องมากจนเกินไปหรือไม่ เห็นแก่ตัวจนเกินไปอาจารย์ว่าอย่างไรเสียจะมีคนคุยนะครับคนที่เข้ามาการงานก็ดีรายได้ก็ดีด้านทัศนคติจิตใจก็ดีจะมีเรื่องเสียเรื่องเดียวคือพุธที่ถอยหลังในช่วงวันที่1จนถึงวันที่16มันจะทำให้การพูดคุยกันไม่ต่อเนื่องหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือการสื่อสารไม่เข้าใจกันเพราะนั้นในช่วงนี้พยายามคุยให้เคลียร์อย่าพูดอ้อมๆมีอะไรพูดตรงๆไปรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็จะได้แก้ไขกันไปอะไรลักษณะนั้นครับและในช่วงวันที่ 2 เมษายนดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้นะครับการเงินการงานก็ดีครับเป็นคนบ้างานชอบทำงานและนะครับจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยอาจจะเป็นต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างชาติหรือรักออนไลน์อะไรก็ได้แต่ว่านิสัยรวยแน่นอนถ้าอยากได้คนรวยนะครับหาเงินเก่งนิสัยรวยแล้วก็สนับสนุนให้ท่านมีตังค์ด้วยเรียกว่าอุ้มชูกันไปในทางที่ดีก็หลังจากวันที่5 เมษายนเป็นต้นไปใครก็ได้ดีหมด นะครับแต่อาจจะคบแบบไม่เปิดเผยหรืออยู่ไกลกันสักนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่13 เมษายนดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสไปเจอกันคนที่โสดอยู่จะเน้นหน้าใหม่ไม่เคยคุยคนที่เคยคุยมาก่อนเคลียร์ทิ้งไปก็ได้จะเก็บไว้ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็หลังจากดาวศุกร์ย้ายในวันที่2 เมษายนท่านจะเนื้อหอมจัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เพราะนั้นมันจะเป็นรักใหม่ๆรักอ่อนวัยรักไม่เคยคุยไม่เคยเจอกันมาก่อนจะมีเกณฑ์เข้ามาในช่วงนี้ครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 23 เมษายนอาจารย์ไม่แนะนำนะครับอาจารย์ไม่แนะนำแม้ว่ามันจะเป็นเกษตรสลับเรือนแต่มุมดาวอย่างนี้มันจะได้คนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือมีอะไรไม่ได้บอกแต่ข้อดีของการเป็นเกษตรสลับเรือนคือมันจะเป็นอะไรที่เลิกกันยากแต่อาจารย์มองว่าถ้าจะให้ดีน่าจะเป็นช่วงก่อนวันที่ 23 ก่อนดาวอังคารจะย้ายราศีจะดีที่สุดนะครับและนะครับสุดท้ายในช่วงวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสย้ายราศีพอดาวพฤหัสย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศแบบนี้อาจารย์มองว่านะครับในช่วงนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับนะดูตามนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าจะเป็นคนหาเก่งใช้หมดอะไรลักษณะนี้แล้วก็มันจะค่อนข้างวุ่นวายนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็มองว่าพฤหัสที่ไปเจอกับมฤตยูและไปอยู่ในภพวินาศมันจะไปเจอคนประหลาดแปลกๆเป็นคนที่มีนิสัยทัศนคติไม่เหมือนชาวบ้านท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตค่อนข้างเยอะเพราะนั้นถ้าจะให้ดีให้พฤหัสมันอยู่ในเรือนลาภะก็คือก่อนที่30 เมษายนดีที่สุดครับเท่ากับว่าคนที่เข้ามาในเดือนนี้ไม่มีใคร รายได้ไม่ดีดีหมดทุกคนเลยไม่มีใครการงานไม่ดีนะครับทุกคนการงานดีหมดการเงินดีหมดเพียงแต่ว่าหลังจาก23ไปอาจารย์ว่าทัศนคติอะไรเงี้ยมันจะต้องมีปัญหาส่วนด้านคำพูดนั้นจะเป็นช่วงที่มีปัญหาขึ้น1จนถึง16เมษายนเท่านั้นเองก็คัดกรองดีๆครับส่วนคนที่นะครับมีแฟนอยู่แล้วมุมดาวแบบนี้ไม่ได้มีการเลิกกันอย่างแน่นอนถ้าท่านไม่ได้มีดาวดีไม่ได้มีดาวเสาร์หรือดาวราหูมาทำร้ายนะครับอาจารย์ว่านะครับมุมดาวแบบนี้อย่างไรเสียนะครับคุยกันได้พุธที่ถอยหลังมันทำให้ท่านบางทีขี้งอนขี้น้อยใจเปลี่ยนใจง่ายหรือพูดไม่คิดเท่านั้นเองก็จะมีปัญหากันเรื่องนะครับความคิดนิดๆหน่อยๆส่วนรายได้ถ้าแฟนตกงานอยู่ได้งานแน่นอนนะครับแล้วก็การเงินของแฟนแล้วก็ท่านนั้นดีด้วยกันทั้งคู่เพราะนั้นอาจารย์ว่าในช่วงนี้น่าจะแฮปปี้กันทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านส่วนใครที่อยากมีทายาทก็น่าจะเป็นช่วงหลังจาก13เมษาไปแล้วมีเกณฑ์มีเบบีครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโหราพญายักษ์ทำนายล่วงหน้าอย่างน้อย3เดือนครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ